มาน้องมาของแท้เขามาแล้ว น้องไปไทยเอ้ย
เพคะเสด็จพี่
สองสามเมื่อมันนี้สังเกตเบิ่งพระปิ่นทองบ่ใครมาเข่าเฝ้าพ่อกับแม่แล้วได้พูดแต่ว่าเป็นอย่างนี้ล่ะ
แม่เราเพคะเสด็จพี่ ตั้งแต่พอปิ่นทองออกไปแลนวาวมานั่นก็ส่งขึ้นลบหน้าลบตาพ่อกับแม่เลยนะเพคะเสด็จพี่
แค่แต่ว่าพี่ว่านะที่ใดเสียงผู้ใดเซี่ยวเซี่ยวมา
ยังมาไก่มาหอดเดี๋ยวสัว
เอามาเลย
พระเจ้าค่ะ
ไปส่องดูผู้ใดมาเร็ว
พระเจ้าค่ะ
เสียงผู้ใด
ผู้ใดเห็นเรากันเลย
มันไงโง่มโหฬารแต่เทา
เฮ้ ย
เสียงหมาตัวไหนวะ
นี่พวกเจ้า
คนละบาท
เป็นผู้ใดไปยังไงบ้าง พังอาจลุกล้ำเข้ามาในเขตพระราชวังแห่งนี้ นี่พวกเจ้าก็อยากใต้เตี้ย
มาจะทางหลังมันจะไปทางหน้า
เป็นผู้ใดกัน
ไอ้นั่นนี่ ยืนตาสวดอยู่แถว แม่เนาะ
เราเนี่ย คืออำมาตย์ผู้ยิ่งใหญ่ ขององค์เหนือหัวที่ปกครองเมืองแห่งนี้
ปุ้ยไงทำตัว
หรืออะไรอย่างหนึ่งว่า ขี่ขาพระราชาเว้ย
ทีขา
ประกาศหัวเราะเยาะเย้ยเรา พวกเจ้า บุกรุกเข้ามาในเขตพระราชวังมีโทษหนักเราสินำพวกเจ้าให้องค์เหนือหัวตัดสินโทษแก่พวกเจ้าอย่างไปวุ่น
พ่อเราบอกพ่อเรากะลี ทางเพราะความห่างเธอ
เนาะ
ลากันได้กัน
บุกลง
มีธุระอะไรเนาะจะไปโดนมาพี่จากยาย
ถวายบังคมค่ะ
บังคม
เข้าสุกิจแก้วนะเจ้า
หนาวจนน้ำตาไหลเจ้าค่ะ
เอา
ว่าจังสีดอกพระองค์
คือว่าเนื้อไหนละยายก็ว่ามาที่ละ
บอกความจริงไปเลย
ยายสิว่าอ้อมค้อม
สิบอกอยู่นี่ละ
คือสิเรามีปัญหาก็บ่มีวิชาพอสิแปลมาได้มีหยังออกมาตรงๆนะยาย
คือจังสีดอกพระองค์
คือเนื้อไหน
คือพา รถปิ่นทอง ได้ไปให้คำมั่นสัญญากับอีแก้วลูกผู้ข้า
แม่นเจ้าค่ะ
ว่าสิไปเอามันมาเป็นนางลูกนางเมีย
เนี่ยเฮ้ย
สร้างว่าแต่เป็นเสด็จพี่
แต่นี่ก็เลยมือนัดมือหมายมาโดนแล้ว คือว่าเห็นพระโอรสปิ่นทอง
อีหยังวะ
ไปจักเทียละเนาะพระองค์แล้ว
เลยเฮ้ย มา หยุดกลับมานั่งของเก่าอยู่นี่
ใจเย็นๆเพคะเสด็จพี่
ตกนะจ๊ะ ผม
และสองตายายมาเบา ใจของเฮา มันหอนเฮงเดละน้อง
พระองค์จะทรงโกรธ
ละคันว่าแม่นความจริง คือดังคำกล่าวเว้าทั้งสองเข้าสิพาหดตาย โอ้ยโทษของการก้าวไรพระโอรสคือ ประหาร ลาสร้างว่าเจียมสังขารเรื่องแน่ตีดินคำปาน ลาสู่สังมานกาเอาว่าจามาบอกกล่าวว่าโอรสของเฮา นั่นลูกสาวเจ้าไว้สิหามือ ไปสู่ขอโอ้ยนอ เวน เอ้ยโอ้ ย ละนาม นี่ตากับยาย พวกเจ้าคมเล่มาบอกมาว่าเอารถของนี่นัดลูกสาวจะไว้แล้วที่ไปสู่ขอพวกเจ้ามันมาไปสูงจากที่ป่าเจ้าของความนะวะ
ใครปากใครเบาก็ได้ดอกเพคะเสด็จพี่
ความจริงพระเจ้าค่ะ
พระองค์ก็เสียเปิดพระโอรสต้องมาถามอะไรไหมครับผม
แม่นแล้วเพคะเสด็จพี่ ปิ่นทองเอ้ยอยู่ใส่เนาะลูกหล่ะออกมาให้พ่อกับแม่ถามความจริงจะข้ามมึงลูก
เรียกพระโอรสมาถามเลยพระเจ้าค่ะถามเลย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ เสียดังเอไว้เกิดเรื่องในเกิดพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ปิ่นทองจงฟังให้ดีลูกหลาน เดี๋ยวนี้มีสองแต่เขามากล่าวหาว่า เจ้าเป็นนั่นลูกสาวเขาอะไรสิไปสู่ขอเรื่องนี้มันเป็นจริงหรือไม่ว่ามา
ปิ่นทองในเมื่อกษัตริย์ตัดแล้วบอกขึ้นคำไม่ลูกหล่ะความจริงมันเป็นจังไหน
มันเป็นความจริงพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เอ้า หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
สาม
นิดหน่อยก็ไม่ได้
ลูกไม่ได้ตั้งใจพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อลูกจะได้เบาขึ้นซื้อพระเจ้าค่ะ
เป็นรับปากเขาเฮ็ดหยัง
สั่งว่าแต่ลูก เอาละ ตากับยาย
ไปค่ะ
แล้วลูกสาวเจ้าล่ะมานำบ่
มานั่งอยู่ไปครับผมเดี๋ยวมอมฉันไปเอิญเพิ่นลามไปยกข้างคนละ แก้วเอ้ย
จ้า
เอามาบังกันนะลูกนะ
จ้า
ไหนล่ะ เสียง
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ พี่พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เฮ้ย นี่สิ เอาเฮ้ย
สั่งว่าแต่พี่น้อง ผู้สาวบ่อื่นบ่อยากว่าสิเลือกมาเลือกแบบนี้ติลูก
อุ้ย สุดแดงๆนี่คือสีแมงปอปูเนาะ พ่อปู
เออ
สวัสดีจ้า แม่ย่า สวัสดีจ้า พารอดจะดี
หยุด
สวย
ไปนั่งญี่ปุ่น
ถ้าพี่ลูกหลานมาพี่
หลานนั่งลง
ว้าว
เอา
พ่อ
เอาแล้วนะ
พ่อ
ไอ้พ่อบอกกินขบวนโกดมึงแก่ๆแล้วอีแก้ว
พ่อไม่อยากนะ
กูบอกว่าจะไปกินซุ่มหาซุ่มสิบ
พี่แก้วกินหยังมาตด
แจ๊
ปวดขี้
เอาจิตใจเราเพื่อนนี่ถึงมันต้องเอากินอีกซอย ว้า โอ๊ยอาทิตย์เดียวนึงอ่ะโอ้เชนหนาวบอก
ฮะยังก่ออาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว
ว่าอาบน้ำนะ มี
เฮ้พูดแล้วพวกแกไปขี่กันแล้วมันนี่แล้วปวดขี้ขี่มันได้แล้วอยู่
โอ้ยเดี๋ยว
เพราะว่ามันกินตัวแล้ว
ยังขัน
กิน
เออ นี่มันมาแล้วคนกันแน่เว้ย
คนพี่คะ
คนนี่เลยจี
คนอีหลีพี่คะ
เนี่ย เดี๋ยวมาหนามันคือจิบอมโคกแต่สัน
เออมือนี่เป็นญี่ปุ่มแล้วมือว่านยังเป็นแมงพงมาอยู่เลย
มันบอกคือผีโปมดอกพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ศูนย์รวมสัตว์ตัวนี้แม่
มันคือผีกระสือดงพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
อืม
โอ้ย พี่จะซื้อดอกยุ่ใส่บ้างดีๆพระโอรส
เมืองที่หลังเสด็จพ่อผู้ให้กับผู้ให้เป็นตาย่านกับเป็นตาย่านเสด็จพ่อสรุปในพระเจ้าค่ะ
โอ้ย พระรถพิลิป
ปิ่นทอง
ไอ้ จุดแล้วนะจุดแล้วนะ ว่าจะไปขอไปแจ้งกับว่าไป นี่บ่ลูกอาจารย์ผู้สูงส่ง เว้าแล้วก็ไม่มีสัจจะ เว้าแล้วก็ไม่เป็นความเว้า เห็นว่ามันหน้าตาแท็กซี่เด้อ มันมีมันก็เบือนมองได้ เบิ่งเบิ่ง
เฮ้ย เอาละเอาละ นางแก้ว
จ้า
ไอ้ที่จะมาบริต้องการสิ่งไหนกัน
อยากได้ผัวพี่คะ
จะได้ผู้ใดอ่ะ
อยากได้พ่อแล้วนั่นพี่ลิ้นน่ะเป็นผัวพี่คะผัว ผัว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 
พอแล้ว ไอ้ที่มานี่ต้องการจะได้ผัวไหม
แม่พี่คะ
จะได้พินท้องเป็นผัว
อุ้ยอยากได้เลยเนาะร้อนหรอ
ได้ แต่เรามีความไม่ให้เจ้า
เออเป็นอย่างนอกมาดิ
เราให้เวลาเจ้า7 วัน
เฮ้ย7 วันอย่างพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
มันหัวหัวสักวัน
7 มือพ่อ7 มือ
7 วันเลยเหรอ
เลื่อนอีกแล้ว
7 วัน
แต่พอไปขอกระโดดนี่มันเลื่อนอีกอยู่ ไม่ได้ผัวเขาดอกเนี่ย
เราให้เวลาเจ้า7 วัน ให้เจ้าไปรับเขามาสวิตมาตั้งไปหน้าพระราชวังให้ได้ทำได้แล้วพิเศษสมรสแต่ทำอะไรถึงประหารทั้งครอบครัวจำไว้
แม่
เขาพระสุเมนวะ
เขามาสุเมนมันอยู่หมองไหนล่ะ มีผู้ใดรู้จักเขามาสุเมนเนี่ย
เขา พระสุเมนวะ
ตายแท้แน่นอนเล
บอกน้องแม่ว่า
เขาพระสุเมนวะ
ย
คันเขาพระวิหารเลยสิหาง่ายอยู่ เขาพระสุเมนไปวัดไหนกูพ่อวัดนั่น
มันคนละเมน
ฮะ
คนละเมน
คนละเมน
อันนั้นเมนเผาศพ
แก้วแก้วก็เห็นคือกันมันอยู่วัดใกล้ๆนี่ล่ะอันมันตั้งโคโมอยู่นั่นพ่อปูเดี๋ยวแก้วออกมาให้เด้อ
พ่อดอก
เอาอย่างล่ะ
เอามิด
เอามาเผาหัวมึงดิ
มันอยู่ใส่นะพ่อจ้า
แก้วแก้วไม่ต้นหวนไม่ต้นหวนลูก
มันอยู่ไหน
พ่อเคยเรียนป.2 ครึ่งทับครึ่ง
โอ้ย มันอยู่หมองไหนสัน
มันต้องอยู่แถวอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม
มันไปอยู่ห่างอย่างหัน
เอาเคยฟังในแผ่นซีดีไหม
มา
มันบอกว่าอย่างนี้แหละ ฉันคอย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 
ตะวันลอยจะพาพระสุเม
เอาไป เอาลืมข้าว
อันไทยเงื่อนนี่เนี่ยบ่ค่อยมีคนสมประกอบมันใดดอกเบิ่งแล้ว
เอาไป เขาพระสุเมนกับพ่อมึงยอดนกน้อย แซ่บว่าโปรตีนนั่นน่ะ นะ
พ่อจ๋า
เออ
พ่อปู
อันใดล่ะ
ปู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  ปู
มีอันใดล่ะ
อันแก้วหูแล้วมันอยู่นั่นไม่ใหญ่เดือนแค่น้ำร้อยพ่ออยู่ละ อันเขาพระสุเมธน่ะนะเดี๋ยวแก้วแบบมาให้ได้เจ็ดมือถ่ายอยู่นี่แล้วพี่คะ
ดีถ้าทำได้ละดี
จ้า
แต่ถ้าทำไม่ได้ระวังไม่ถือขวานทั้งครอบครัว
จ้า พาลันพิลิน
เตรียมตัวใต้ดอกแก้วมึง
มาใต้ดอกใต้ทำไม ล้างนั่นเอง
สิมาเต็งยังมาท่านนางสับจะเสืออยู่
เฮ้ยว่าได้นางทับจะเถื่อว่าสันเดี๋ยวก็ได้เต่งฮะแต่ก็มาเต่งเชื่อๆจิ๊ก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 
ว้า
ต้องหัวไหล
หายอยู่นี่เด้อ พ่อบัว ไปกันได้พี่คะ ถวายบังคมพี่คะ
ไปไปไปแม่
ไปกันได้ยา ไปกันได้เสด็จพี่
โอ้ยไปแล้ว
แม่ มาแม่ อะไรนะบอกไปหาของพระสุเมน
ไปไป
ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยตะวันลอยตะลอยของพระสุเมน
ไป คุณลากเขาลง
นี่ไหน ต้องถึงมือตัวนี้
น่าสงสารนางแก้วนะเพคะเสด็จพี่
สงสารมองใดหนาคือที่โป้งพอกจะได้เป็นลูกไผ่อยู่นี่
สงสารอย่างพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ก็บ่ได้อยากได้เป็นลูกไผ่ดอกแต่นางก็ไรเดียงสาไรเดียงสาบทครอบครัวเลยนะเพคะเสด็จพี่
เออ
ละมารู้ตัวนางแก้วถึงตายายพ่อกับแม่ พระองค์เอ๋ยพระสุเมนผู้ใหญ่แท้ไฟเล่าสิยกไว้ แต่พระอินทร์ก็ยังยกบ่ได้ให้พระว่าภาษาคน ต่อให้สุมมีมนต์ก็อย่าหวัง สิทำได้ คักแก่ใจ เอ้ยแล้วว่า เจ้า รายการเหลือเกินนะพี่คะเสด็จพี่
เสด็จพ่อชันฉลาดรักแล้วรักเสียงพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
พ่อขอพรด้วยเรื่องราวเด้อซอยได้สมิงเลยจนตัวแก้ไขปัญหาเองจะเข้าใจบ่
พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ